ซั่งไห่เสี่ยวหลงเปาของเรานี่ก็เกิดมาก็ประมาณ 19 ปี เริ่มต้นมาจากร้านอาหารจีนสไตล์ ซั่งไห่ เป็นตัวเสี่ยวหลงเปา ก็คือเป็นซาลาเปามีน้ำก็จะมีพวกอาหารจีนสไตล์ ซั่งไห่ เต้าหู้ผัดซอสเสฉวน หมูสามชั้นน้ำแดง ทานกับหมั่นโถ เราก็จะมีอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวไก่แช่เหล้า ไก่นึ่งซอส พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ต้องการความเร็ว เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นสไตล์ของ Quick Menu Restaurant คือทานอยู่กัน2คนสามีภรรยาหรืออะไรต่างๆ เราก็ต้องการเสริมความแบบง่ายๆ แล้วก็เป็นสไตล์ที่เราค่อยๆปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆ ซาลาเปาของเราเนี่ยแป้งฟูแล้วก็นุ่มนานในส่วนของไส้เราจะเน้นถึงความอร่อย แล้วก็ไส้แน่นๆ คือในแต่ละไส้ที่ทางทีม R&D ของเราเนี่ยผลิตออกมาเนี่ยเราจะพิถีพิถันมากในเรื่องของความอร่อย ลูกค้าก็ชื่นชอบกันแทบทุกไส้ของเรามีลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ทานร้อนๆก็จะสั่งเป็นลักษณะเป็นแช่แข็ง แล้วก็ไปนึ่งทานที่บ้าน
ความมุ่งมั่นในการพัฒนาขับเคลื่อนศาสตร์อาหารจีนนำมาสู่การแตกลายสินค้าใหม่ถูกใจมหาชนข้าวมันไก่ซั่งไห่ อร่อยคุณภาพดีมีเอกลักษณ์
ปลาทอดสาหร่ายไถไช่เรามีอยู่เป็นหนึ่งในเมนูของในร้านซั่งไห่เสี่ยวหลงเปาของเรา เราก็เลยเอ้ยข้าวมันไก่คนไทยก็ชอบทาน เรามาผสมผสานกันก็คือใช้สาหร่ายไถไช่มาทำเป็นข้าวมันสาหร่าย คุณประโยชน์ของเขาเนี่ยดีมาก แล้วยิ่งถ้าเกิดโดนความร้อนเนี่ยเขาจะหอมมาก ที่เมืองจีนก็หายาก แต่ว่าเรานำเข้ามาจากเมืองจีนจาก ซั่งไห่เลย เราทานกับน้ำจิ้มของเราซึ่งเป็นน้ำจิ้ม3อย่างเต้าเจี้ยวน้ำจิ้มซั่งไห่ แล้วก็น้ำจิ้มต้นหอม ซึ่งถ้าเกิดทาน3อย่างควบคู่กันไปด้วยเนี่ยมันก็จะแบบเข้ากันมากๆ ไก่เราใช้ไก่ตอนที่มันมีความมันชุ่มฉ่ำเข้ากับข้าวมันสาหร่ายของเรา โควิดมันก็เป็นตัวที่ทำให้เราปรับตัว ดึงจุดแข็งอาหารของเราแต่ละอันแต่ละอันมาใส่ลงกล่อง เพื่อให้มันอิ่มครบจบในกล่องเลย เรามีสูตรหมักเนื้อเส้นเราก็มา apply กับความต้องการของผู้บริโภคที่ทานง่ายๆ เช่นกะเพรา เราก็เอาเนื้อเส้นของเราเนี่ยมาทำเป็นข้าวผัดกะเพราเนื้อแบบคลุกไข่ดาวแบบเป็นยางมะตูม ซึ่งทุกคนก็ชื่นชอบ แล้วก็มีข้าวผัดไก่ซอสหม่าล่า ปกติถ้าเกิดสมมติทานที่ร้านเนี่ยก็คือเป็นอาหารจานเดี่ยว พอเราเอามาลงกล่องโอ้ทุกคนก็ชื่นชอบกะหล่ำผัดน้ำปลาเอามาลงกล่อง มันก็จะเกิดความหลากหลาย อร่อยเกินราคามาก ตอนนี้เรามีแพลตฟอร์ม Delivery ไม่ว่าจะเป็น Line Man Grab Food Panda Robinhood แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีทำ Line OA ของเราเองที่เป็น Official ลูกค้าสามารถสั่งตรงจากเราได้ทันที ค่าส่งก็คือคิดตามระยะทาง ขอฝากร้านซั่งไห่เสี่ยวหลงเปานะคะว่าอาหารจีนราคาแพงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราทำออกมาเนี่ยราคาที่ผู้บริโภคเข้าถึงได้ ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อย รับรองว่าถ้าเกิดลูกค้าได้ลองทานซื้อซ้ำแน่นอน